พระปิดตายันยุ่งมหาโชค หลวงพ่อเกษม เขมโก ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หลวงพ่อเกษม เขมโก สำนักสุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปาง พระผู้ทรงอภิญญาบารมีตนบุญแห่งลานนาไทย ท่านได้สละตำแหน่งเจ้าอาวาสเดินทาง มุ่งหน้าสู่สุสานป่าช้า สถานที่ที่ท่านใช้ปฏิบัติธรรมตลอดอายุขัยของท่าน หลวงพ่อเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีวัตรปฏิบัติ และปฏิปทาที่ควรแก่การกราบไหว้สักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง วัตถุมงคลที่ท่านอธิษฐานจิตล้วนแล้วแต่ทรงไว้ ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์และเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความบริสุทธิ์แห่งมหาพุทธานุภาพ ซึ่งสร้างประสบการณ์มากมายให้กับผู้ที่ใช้บูชา วัตถุมงคลของท่านจึงเป็นของดีที่เป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหาและประชาชนทั่วไป พระปิดตา ยันยุ่งมหาโชค หลวงพ่อเกษมเขมโก สร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จำนวนที่สร้าง เนื้อทองคำ เก้า องค์ เนื้อเงิน ห้าร้อย องค์ เนื้อนวโลหะ สองพันห้าร้อยสิบแปด องค์ เท่ากับปีพศที่สร้าง ด้านหลังมีตอกโค้ด รูปตุ๊ตู่ในยัน ที่ก้นจะตอกโคดหนู ซึ่งเป็นโค้ดเดียวกับรูปหล่อรุ่นแรก พระปิดตายันยุ่งมหาโชค หลวงพ่อเกษม เขมโก สำนักสุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปาง ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ไม่ค่อยมีหมุนเวียนหลวงพ่อเกษมได้จานอักขระเลขยันต์นับเป็นร้อยร้อยแผ่น ผสม เป็นชนวนศักดิ์สิทธิ์ พระปิดตายันยุ่งมหาโชค เนื้อนวโลหะ หลวงพ่อเกษมเขมโก สำนักสุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปาง ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ออกแบบสวยงามเป็นเอกลักษณ์ มีชนวนพระกริ่งรุ่นเก่าๆหลายรุ่นหลอมผสมจำนวนมาก เช่น ชนวนพระกริ่งนเรศวรเมืองงาย ชนวนพระกริ่งเอกทศรส ชนวนพระกริ่งจอม สุรินทร์ชนวนพระกริ่งพุทธสิหิงชนวนพระกริ่งตากสินทศนวนพระกริ่งศรีนครชนวนพระกริ่งชินบัญชร และอื่นๆ และได้ทำพิธีปลุกเสกในพระอุโบสถมหาอุด อันเป็นพิธีการปลุกเสกที่ถูกต้องอามตำรา ประกอบด้วยการลงอักขระเลขยันต์อันถูกต้องครบถ้วน ตามกระบวนวิธีที่หลวงพ่อเกษมได้ร่ำเรียนมา หลวงพ่อเกษมท่านนี้ก็นับว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ ผู้คงแก่เรียนทางวิทยาคมแห่งเมืองเหนือ สมัยหนุ่มๆ เมื่อท่านทราบว่ามีอาจารย์ดีที่ไหน ก็จะต้องไปขอเรียนวิชาด้วยเสมอ พระเครื่องหลวงพ่อเกษมเขมโก สำนักสุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปาง ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นับว่าสุดยอดมาก ดีนอก และดีในพุทธศิลป์สวยงาม นับว่าเป็นวัตถุมงคลที่สวยทั้งรูปแบบที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น และชนวนโลหะต่างๆ ที่นำลงเบ้าหลอมด้วยพิธีอันเข้มขลัง พุทธคุณครบทุกด้าน นับว่าเป็นวัตถุมงคลที่สวยทั้งรูปแบบที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น เหตุที่สำนักสุสานไตรลักษณ์ สร้างพระเพื่อให้พุทธศาสนิกชน ทั่วไปได้ร่วมสร้างบุญบารมีสั่งสมไว้ เพื่อเป็นทุนบุญต่อไปในภายภาคหน้า ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ ก็เพราะบุญมนุษย์เกิดมาได้ก็เพราะบุญ เจอกันได้ก็เพราะบุญ เมื่อบุญมาถึงแล้ว ให้พิจารณา เพื่อเป็นสติระลึกชอบว่าบุญใดทำแล้วไม่เสื่อม จึงมาอนุโมทนาบอกบุญในการครั้งนี้ เพื่อความเป็นไป และความเจริญรุ่งเรืองในกิจการงาน และการดำเนินชีวิต มีสติพึงรู้ชอบ เจริญสุขเจริญธรรมทุกๆท่าน การทำพระให้คนบูชานี่ว่ายากแล้วทำพระให้บริสุทธิ์ยากยิ่งอีก มวลสาร ทั้งกรรมวิธีฤกษ์ยาม เป็นสำคัญวัตถุประสงค์ไซนั้นเป็นตัวรองทำให้อยู่ทำให้เป็นทำให้เย็นทำให้ตายล้วนมากมายวิถีค่อยทำค่อยๆ สร้างล้วนสำริดสำเร็จสมประสงค์ ในการปลุกเสก มวลสาร ได้อัญเชิญดวงวิญญาณครูบาอาจารย์เจ้าของมวลสารมาร่วมอธิษฐาน จิตมาอำนวยอวยพรให้พระชุดนี้ ดีทุกๆด้าน สมกับความตั้งใจของผู้สร้าง เพื่อให้ของดีอยู่คู่เมืองไทยตลอดไป และเป็นการช่วยสืบทอด และต่อยอดพระพุทธศาสนาสืบไป ด้วยบุญบารมีที่ท่านทั้งหลายได้นำปัจจัยมาเช่าพระชุดนี้ ทางวัดจะได้นำไปบูรณะศาสนะสถานของวัด ชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ได้นำมาร่วมทำพระปิดตายันยุ่งมหาโชคนี้ มีมากมายเหลือคณานับได้ ด้วยเหตุนี้จึงไม่สามารถระบุรายละเอียดได้จนครบ ยังมีอีกมากที่ไม่ได้กล่าวรายละเอียดปลีกย่อยลงไป กระแสพลังของพระปิดตายันยุ่งมหาโชคมีมากนัก ผู้ที่มีบุญวาสนาได้ครอบครองจงเก็บรักษาไว้ให้เป็นมรดกตกทอด ต่อไปด้วยพุทธคุณที่เปี่ยมล้น จึงได้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงคุณค่า มาไว้ในพระปิดตายันยุ่งมหาโชค พุทธคุณพระปิดตายันยุ่งมหาโชค หลวงพ่อเกษม เขมโก สำนักสุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปางปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มีคุณวิเศษ มีมากนัก ความว่าหมื่นเทวดา ก็มารักษาทุกค่ำเช้า แคล้วคลาด ปลอดภัย สำเร็จรวยเร็วทันใจ ค้ำคุณหาที่สุดมิได้ หมื่นเทวดามารักษา คือ เป็นที่รักของเทวดาทั้งหลาย ทั้งอินทร์ พรหมยมมนุษย์ ล้วนมีความสิเนหาเมตตา ช่วยอำนวยช่วยอุปถัมภ์ในทุกประการ แคล้วคลาด ปลอดภัย คือ ภัยทั้งหลายอันเป็นโทษ ไม่อาจกล้ำกลายได้ด้วยบารมีแห่งพระปิดตายันยุ่งมหาโชค หลวงพ่อเกษมเขมโก สำนักสุสานไตรลักษณ์ เตือนช่วยอำนวยชัยในทุกประการ คือมิว่าจะทำกิจการงานใดย่อมสำเร็จทุกประการ หันหน้าไปทิศใด ศัตรูหมู่มารย่อมสถานเกรงกลัว